ตู้เสื้อผ้า นี่นะคะ ตู้เย็นให้นะคะ อันนี้เป็นห้องพักที่เรามาติดต่อไว้นะคะ อภิญญาเรสซิเด้นท์ นี่ที่พักดีมาก ประมาณนี้เลยที่พัก นี่ ห้องพักนะคะ นี่เป็นห้องพักรายวันนะคะ ราคา 400 บาท ห้องกว้างแล้วก็มีเตียงให้หนึ่งเตียงนะคะ มีโต๊ะ มีทีวี โต๊ะเครื่องแป้ง เดี๋ยวเราพาดูห้องกันค่ะ มีตู้เสื้อผ้า นี่นะคะ มีตู้เย็นให้นะคะ มีน้ำด้วย เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน คือดีมากเลยนะคะ ราคาแค่ 400 เอง ห้องพักรายวัน นี่เป็นห้องน้ำเนาะ ห้องพักสะอาดนะคะ ใช้ได้เลย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย นี่นะคะ เครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างหน้า ดีมากค่ะทุกคน ราคาไม่แพงเลย นี่ห้องพักนะคะ
ค่ะทุกคนคะ และที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นห้องพักของอภิญญาเรสซิเด้นท์นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้องพักราคาถูกนะคะ 400 บาท แล้วเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น ตู้เสื้อผ้านะคะ โต๊ะเครื่องแป้ง ทีวี มีเตียงให้นะคะ นอนสองคน แล้วก็มีแอร์ให้ด้วยค่ะ แล้วอีกอย่างคือห้องพักสะอาดมากค่ะ ในห้องน้ำก็คือสะอาดจริงๆ เนาะ ซึ่งเรารู้สึกถูกใจแล้วก็ประทับใจนะคะ เราก็เลยอยากจะรีวิว แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ เผื่อใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ แล้วมองหาที่พักก็ลองให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ส้มก็มารีวิวห้องพักให้ดูเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ จะพากันไปที่ไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาให้หน่อยนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ